สำรวจตัวเองกันนะคะว่าเราเนี่ยทำอะไรแทนลูกกันบ้าง ป้อนข้าวให้ลูก อาบน้ำให้ลูก เก็บของเล่นให้ลูก ดูแลเรื่องต่างๆให้กับลูก คุณพ่อคุณแม่คะ การเลี้ยงลูกแบบนี้มันจะส่งผลร้ายกับลูกในระยะยาว มีข้อมูลจากบทความเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกที่น่าสนใจมาก เรื่องลูกโตไปจะได้ดีเพราะพ่อแม่ขี้เกียจแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่อยากจะให้ลูกลำบาก พอมีลูกแล้วก็อยากให้ลูกสบายมากที่สุด เท่าที่แต่ละบ้านจะทำได้นะคะ บางคนเนี่ยรักลูกมาก แสดงออกด้วยการช่วยลูกทุกเรื่อง หรือระแวดระวังกังวลเรื่องลูกไปทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ปล่อยให้ลูกเนี่ยได้ทำอะไรด้วยตัวเอง ไม่ปล่อยให้ลูกได้เรียนรู้อะไรด้วยตัวเอง คุณพ่อคุณแม่คะการเลี้ยงลูกแบบนี้มันจะส่งผลร้ายกับลูกในระยะยาว มีข้อมูลจากบทความเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกที่น่าสนใจมาก เรื่องลูกโตไปจะได้ดีเพราะพ่อแม่ขี้เกียจแบบนี้ พ่อแม่ขี้เกียจทำ สำรวจตัวเองกันนะคะว่าเราเนี่ยทำอะไรแทนลูกกันบ้าง ป้อนข้าวให้ลูก อาบน้ำให้ลูก เก็บของเล่นให้ลูกดูแลเรื่องต่างๆให้กับลูก คุณพ่อคุณแม่คะ เราต้องขี้เกียจทำอะไรให้ลูก ปล่อยให้ลูกของเรานั้นเขาได้ทำอะไรด้วยตัวเองบ้าง รับผิดชอบต่อตัวเองบ้างนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องยื่นมือเราเนี่ยไปช่วยลูกทุกครั้ง ซึ่งลูกของเราเนี่ยเขาสามารถมีพัฒนาการทำอะไรด้วยตัวเองตามลำดับขั้นค่ะ อย่าง2ขวบเนี่ยนะคะ เขาเริ่มดูแลเรื่องส่วนตัวได้บ้างแล้ว พอ3ขวบเนี่ยเขาสามารถที่จะอาบน้ำ แต่งตัว เก็บของเล่น เก็บรองเท้า ใส่เสื้อผ้าตัวเองได้ พอ4ขวบนะคะ เขาเริ่มดูแลเรื่องการขับถ่ายตัวเองได้แล้วค่ะ และเริ่มช่วยงานบ้านได้มากขึ้น ผลลัพธ์จากการพ่อแม่ขี้เกียจทำ พ่อแม่ที่ขี้เกียจทำให้ลูก จะทำให้ลูกนั้นได้ฝึกทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองมากขึ้น มีความรับผิดชอบต่อตัวเองมากขึ้น พร้อมกับความรับผิดชอบต่อสิ่งรอบตัว และฝึกให้ลูกของเราเขาได้เรียนรู้ในเรื่องความลำบาก เมื่อโตขึ้นเนี่ยจะกลายเป็นคนที่มีความสามารถรับผิดชอบได้ดี รู้จักหน้าที่ของตัวเองได้ดีนั่นเองค่ะ พ่อแม่ขี้เกียจพูด พ่อแม่ส่วนใหญ่นะคะ แสดงออกถึงความหวังดีกับลูก โดยการที่พูดย้ำพูดซ้ำนะคะ อย่างเช่น อย่าลืมทำนั่นนะ อย่าลืมทำอันนี้นะ ซึ่งการพูดแบบนี้นะคะ บางครั้งมันก็เลยเป็นการพร่ำบ่นลูกไปนั่นเอง มันทำให้ลูกของเราเนี่ยเขามีความกดดัน ลูกของเราเขารู้สึกอึดอัด กลายเป็นว่าลูกเนี่ยเลยไม่สนใจแล้วก็ไม่อยากฟังในสิ่งที่เราพูด ดังนั้นนะคะ เราจะต้องขี้เกียจพูด แต่ให้ทำสิ่งนี้แทนค่ะ นั่นก็คือใช้เหตุผลพูดคุยกับลูก มีเงื่อนไข มีกฎกติกาที่ชัดเจนกับลูก ถ้าลูกเนี่ยไม่ทำตามที่ตกลง ต้องพูดกับลูกอย่างใจเย็นและทำซ้ำๆ ลูกของเราเขาจะค่อยๆปรับพฤติกรรมและทำตามที่ตกลงได้เองค่ะ ผลลัพธ์จากการที่พ่อแม่ขี้เกียจพูด ลูกของเราเขาได้เรียนรู้เรื่องเหตุและผล ได้เรียนรู้อะไรด้วยตัวเอง ได้ฝึกการปรับตัว ได้เรียนรู้เรื่องถูกผิดด้วยตัวเองนะคะ เขาสามารถที่จะมีภูมิคุ้มกัน เรื่องการเอาตัวรอดในสังคม เรียนรู้ในเรื่องการแก้ปัญหา และมีประสบการณ์ในเรื่องต่างๆ มากกว่าเด็กในวัยเดียวกันค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะฝากกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พ่อแม่ขี้เกียจห้าม คุณพ่อคุณแม่ที่ห้ามนู่นห้ามนี่นะคะ เพราะว่ากังวลลูกมากเกินไป ปกป้องลูกมากเกินไป อันนี้นะคะอาจจะกลายเป็นการปิดกั้นพัฒนาการของลูก และสายใยสมองของลูกเรานะคะ ไม่เติบโตเท่าที่ควรจะเป็น พ่อแม่ต้องขี้เกียจห้าม เปลี่ยนเป็นสอนให้เป็นแทนค่ะ ผลลัพธ์ที่พ่อแม่ขี้เกียจห้าม ลูกของเราเขาเกิดการเรียนรู้ ได้ทดลอง ได้วิเคราะห์ ลองถูกลองผิด เป็นการเปิดการเรียนรู้เรื่องทักษะและพัฒนาการสมองอย่างเต็มที่นะคะ ทำให้ลูกของเราเนี่ยเขาคิดเองเป็น ตัดสินใจเองเป็น ได้เรียนรู้และลงมือทำ แก้ปัญหาด้วยตัวเอง ลูกของเราเขาจะมีประสบการณ์ มีความกล้า มั่นใจ เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ หากพ่อแม่ยิ่งมีส่วนช่วยเหลือลูกมากแค่ไหน จะทำให้ลูกเป็นคนอ่อนแอ และไม่สามารถดูแลตัวเองได้มากเท่านั้น คุณพ่อคุณแม่ควรเก็บความกังวลเอาไว้ในใจ และปล่อยให้ลูกของเราเนี่ยเขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ให้เขาช่วยเหลือตัวเอง เปิดโลกการเรียนรู้และใช้ชีวิตของตัวเองให้เต็มที่นะคะ สามารถที่จะเติบโตด้วยตัวเองและอยู่ด้วยตัวเองในวันที่ไม่มีพ่อแม่อยู่เคียงข้าง คุณพ่อคุณแม่คะ การที่เราทำตัวขี้เกียจของเราเนี่ยนะคะ เป็นการเปิดโอกาสให้ลูกของเราเขาได้ฝึกอะไรได้มากมายเลยนะคะ เพื่อที่จะมีพัฒนาการที่สมวัย บางข้อเนี่ยลูกของเราอาจจะทำได้ช้า อย่าไปเร่งรัดหรือว่ากดดันลูก ค่อยๆฝึกพัฒนาลูกด้วยความใจเย็นนะคะ เรามาเป็นพ่อแม่ที่ขี้เกียจกัน เพื่อลูกโตไปได้ดี เพื่ออนาคตของลูกเราในอนาคตด้วยกันนะคะ Kids Family เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ